แค่ช่นตัวเย่อันนั่งเหมามาสร้างปมเขาละเขาดับวอไอโซยนดอปวยคือคู่ชีมแต่ถินเนาะไอโซลปาปวยเลยสซยนดอม่มาสร้างเราดูไรจีเนาะไรซาโต้ดูตัวปอมาสร้างเสียงฮะปอมาสร้างนั่นอูเนาะคทำติปัวต่างเลหมวกลองนู่มาปัวรอตีแป๊บป่วยกันลยมาสร้างนำมาสร้างแล้วบ้ากันนู่น Let's go ကဲအခုဆန no. no. ် I mean, းရပ်ရှ yeah, exactly. like no. so ိန mm ေတ hmm. ဲ Down ့နေရာလေးအကြောမော်လမြိုင်မြို့ကန်နန်းလန်းမှာရှိတယ်ငွေမိုးဟိုတယ်ရှေ့မှာရပ်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ် Steel Town Group ကနေပြီးတော့မှအိမ်ချမ်းမြေရောင်ပြပွဲကြီးတွေကိုဒီငွေမိုးဟိုတယ်မှာနှစ်ရက်ပြုလုပ်ပြေးတွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပယ်ရက်လဲဆိုရင်တော့လာမယ့်အောက်တိုဘာလလေးရက်နေ့နဲ့ငါးရက်နေ့နှစ်ရက်ကိုအိမ်ချမ်းမြေရောင်ပြပွဲကြီးကိုကျင်းပလဲတွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပရိသတ်ရဲဟမုံမှာဆန်းချော့မတော်ကကန်နန်းလန်းတွေပလောမ်တော့ကတောင်းမိုးငွေမိုးဟိုတယ်မှာတောင်းကမလာအောင်မောင်ကြီးပပိုး ลอรอตีนีป้าปัวเสะเกล้าหออไม่ต่อกรมแล้วนีป้ากบางงวงนะงวงล่อรอตีขอตานอาตบาละเองก็เลยป่นัค่องกเลยอนนีป้าก็ปัวเสาะเกล้าห่อไม่ต่อกรมแล้สตีสตงกรุ๊เย่ฮันดราเปอรซนพีซนี่บีพีเดซีบอยย่อากองซงล่นลูกกงเรมยิวเมียวดีมยวมาชีเด่เมยวดีมูวตียกว ၆ခုနဲ့စီမံကိန်းများတွင်စစ်သည်ဝီလာနှင့်မြန်ဆန်တီခောက်ခွေးနှင့်နေကက်တဲ့ဘီလီယံနာကော်မရှင်ဆောင်တို့အပြင်ငါးပစော၊မွေးမြူရေးလုပ်ကင်မဲ့လုပ်ငန်းရှင်များအသွဲရန်ကုန်တိုင်းထန်ဘုံမြို့နယ်မှာရှိတဲ့ရွှေတန်းကဘာငါးပစောမွေးမြူရေးစီမံကိန်းတို့ကို၆.၂၅နှစ်အထီးအချိန်ခြားစနစ်ဖြင့်စျေးတတဆောင်နေရံချပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့မပေးသေးဘူးနော်ပရိုမိုးရှင်းရှိပါတယ်ပရိုမိုးရှင်းနေရကျတော့25% discount အပြင်0% down payment နဲ့ပါ 杨家被盗嘛，偏八嘞。 ແຕ່ນົາຈະມາປີ້ເດືອນເນາະ when you ອ່າໄປແມ່ນ customer ຫຍ້າອ່າລົງໂຕເລີຍ iPhone 13 series ໂຕເລີຍມິດາແລະສົ່ງໄປຕົມມາຜິດວ່າໄດ້ປໍແຮມສ້າງກົດໄດແລະຊິໄດ້ແມ່ນເນາະນົາດໍຍົກສິນຕະຍົກສາວຂອງຍາພົ້ງປີ້ເຍນົາດໍມາປີ້ເດືອນເນາະ model ຕະຍົກສາວດີແລະຊິໄດ້ແມ່ນຜິດວ່າເອົາອາຈ້າຜູ້ fan fan ໂຕຍେລາແມ່ນ auto bala 6ຍແນ່ນແລະ9ຍນີ້ມາສ້າງໂຕເລີຍທີ່ມາຊິໄດ້ແມ່ນຜິດໂຕຈົກຫມໍຊິເລີຍໂຕແລະອັນຊັ້ນຍັງປ່ຽວ ดอกกตีสตองกระลกกยเต้ากลิ้งซอก็เกล้าห่อเม่ต้ากลมเนากล้าห่อน่ยต้าก่อนเนี่มันรอรอตีกลุ่นในซีโเยกลุงคออดนาะดอกกอเงี้ยวตีเม่ตากลมเน่ารอมาเกยกอยเกล่าห่อกอมตอาตีรอเวหนาป้ามาเกยวีเงวีเต้ากล้ต้กอมตีเลยกลิ้งปยกอยมันะตอาตีหมัวปลองกตีรอมันนีร้านเกล้าห่อเน่ากตี่ยเต้ากออายจ่าด้นะอายจ่เลยกอปลอรอตีจ่างกอกระเราเต้าถูกจับตุซ่อนน้ำโบราณเกย์จ่ากอยมันนะรอกล้ร้านเกล่าห่อเน่าโลร่งก็เลย ยาไข่เน่านะตอนที่หม้อปล้นก็ที่ซ่อมอยี่เต้าก็ไอโฟอนเจ้าภาพโอซีรีสนะรอร้างกล่องที่ซ่อมจะก่อน้และสองไอโฟอนเนื้อจระ,ะประยิษซาเต้งางัว กลอยเอาโจปาวันที่โปนประซอนก็ตีเนาะมาร้างเลยหนมานือตอนตีเกปัญหาเพิ่มย่เลนเหน่อมัหตอตีมอเเต้าสาวมาตีเลนเหนมาเนือเอจาราปริศาเต้าง่วันที่โปนประซ้อนฮาเต้าเจ้าเนาะตีพนดอกก็งวยหมูฮอแต่เน้าปริซาเตสมออดเลรงเยกล้าข้อมานมองกรงดันกล้าข้อมานมองปริซาปริซาเะสมาอดนำมาร้าเยมวยนับแล้วก็วิดีโอมาต่อัน้ตั้งก่อนแกชิโตเยตีวิดีโอเท่มาหน้าตาในเพียบยาวพิถยเนาะแกชิโตเลลาเม่ลียนไงเีนี่มางวยม โอเคมาซันโตเนดูดูต่อยจ๊ะมั้ยเนาะอารมณ์บ๊ายบายซ้อมนี่มั้ยเนาะ